เปบ่เจ๊
กูขาด
เอาคือบ่หยังบอกว่าทางนอกแน่เจ้
ยับไปได้เต้าท่านแดง
เออ
ปวดเอวกูสิดอก
อ่ะนั่งตรงนั้นแหละครับเจ๊
เอา
ว่าข้าสำบายที่
เอานั่ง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 
ไปสำบายคิงน่ะ
มา ปวดต้นปวดโตหนาว
หนาวยัง
มันร้อนขอโทษ
หนาวใจวะเจ๊
หนาวใจหนาวกาย
หนาวใจวะ
หายใจ
หรือหนาวใจ
หาผู้บ่าว
คิดฮอดผู้บ่า
คิดฮอดผู้บ่าวอะไรต่อหือ
ว หมายผู้บ่าวสิว่าหลายอยู่บ่ถือเลขอยู่ว่างั้น
จัก
มีซีรีได้ติ
ว่าเอาราคาเอาไว้เต้าไว้เอา
โอ้ยเตาไว้เอามาหยัง
มันรบกวน
เอามาหยัง
เอาก่อนอื่นก็ขอสวัสดี
อย่างเงิน
สวัสดี
เจ๊เนาะ
จ้า
ค่ะ
วันนี้เจ้าว่าใช้สกุลไทยไหม
เอาเจฟ้อนก่อนก็ได้เจ
ครับสวัสดีเจ๊ ได้เงินแล้วฟ้อนให้ดูหน่อยเจ๊
เงินกับพ่อได้แล้วเงิน
ฟ้อนไว้
คุณน่ะส่งเงินเข้ามา
ตัวเงินตัวทองตัว
ตัวเงินตัวทอง
ตัวเงินตัวทองบน
โอ้ตัวเงินตัวทอง
ว่าเจโนดหงยินอีกแล้วตัวเงินตัวทอง
ทองตัวทอง เงินตัวเฮียที่ตัวเงินตัวทอง
เออ
ตัวเงินตัวทองตัวเฮีย เฮียสวนสยามผุด เคยไปเที่ยวสวนสยามบ่
แมนอยู่ โอ้ขอยเคยไปอยู่สยามอ่ะ
ไปอยู่หันตัวเฮียก็เห็นอยู่ว่าเป็นแล่น
เจ้าไป
เจ
อยู่ปีเหรอ
โอ้ตัวแลนตัวแลน
4 ปีว่าเป็นตัวแล่นบ่แม่น
สี่ปีไปอยู่สวนสยามแมน
คือแล่นเนาะ
เออ
อืม
จ้า
คนก็มากินดูได้
คือว่าเขาโทรหาหลายติเจ
จ้าโทษหาหลายอยู่
ให้เขาโทรบ่บัดนี้
อืม ให้เขาโทรไหม
บ่ว่าให้โทรให้โทรหาแต่เกตนี่ล่ะ
เออโอ้เขาโทรไปหาไผ
เออ
หาลูกสาว
โอ
โอ้ลูก้สาวบ่กล้ารับสาย
ลูกสาวไม่ได้ให้เบอร์โทรให้ ลูกเขยเป็นบ้าน่ะ <laughs> ว่าแถวมันภาพท้ายลูกเขยลูกเขยพ่อ
โอ
เคยบ่พ่อ
้
แล้ว
เออ
แล้วทีนี้
ไปให้ลูกเขยไปโทรไปว่า
โอ้ เขา
เลี้ยงรีสอร์ทเพิ่นพุ่นน่ะ
ลูกเขยก็เลยบอกว่า
โฆษณาเลี้ยงรีสอร์ทเพิ่น
ลูกเขยก็เลยบอกไม่ให้ออกเบอร์โทร
ไปออกเขาโทรไปบ่รับจอยไปอ๋อญาติหลาย
เอา
โอ้ FC ว่าอยู่
ครับให้ผ่านเจ๊วอเหรอฮะ
โทรหา
บ้านเจเนี่ย
อันลูกสาวคือบ่รับเพิ่นว่า
เขาบ่รับเขาบ่อยากออกมิแต่แม่ละออกผู้เดียว
โอ
แม่มัน
้
อืม
ดังแล้ว
อืม
ไปวัดสิริพรเขารู้จักเบิดเตา
ค่ะ
อืม
ป้าดพระเกพ่อเกพ่อสนะกูเลย
อืม
ว่าแล้ว
บ่รู้จักกูดัง
ดังแล้วนะ
ซ้ำดาราว่ะ
ว่า
มีหยังให้คุยกับเจ้วอ บ่ให้แจกเบอร์บ่จ้า
ไป จ้าว่าให้แยกเบอร์ดอก
โอ้เอา FC ก็
โอ้ยก็เจบ่ดีล่ะ
ชัดเจนนะคะไม่ต้องโทรหานะคะเพราะว่า
เขาบอกเจนุชนั่งดีๆหน่อยเขาว่า
อันรบกวนเพิ่นเนาะ
เจอยู่ไหนดีเจ้า
นั่ง
คืออัน มันรบกวนเพิ่นเนาะเพิ่นก็ยาก
อืม
จ้าเพิ่นยาก
ลูกสาวก็ได้ก็บ่คือเจ้วอเจ้วอก็สิสะดวกกว่าเนาะ
จ้าเจบ่รับเสมอเจบ่มัก
ค่ะ เจวอ
ผู้บ่าว
มาหาเจวอได้เนาะ
จ้า
แต่ว่าอันอย่าฟ้าวไปกวนลูกสาวเพิ่นสิบ่ให้เลข คือว่าสิบ่ให้งวดนี่
ให้อยู่
เขาให้บ่เขาว่า
ให้กับบ้านแม่นี่ล่ะมาให้เจนี่ล่ะนี่
โอ้
โอ้ยังไง
ให้เจเป็นผู้ออก
ก็คือเจ๊ต้องเป็นคนออก
จ้า
ใช่
ครับโอ
จ้า
้
คันบ่แม่นเจ้เขาก็บ่ให้แม่นบ่
ว่าเจเขาก็ว่าให้ว่านกับของน้ำเจีย300ตัวว่าน
ครับ อื
อืม
ม
เข้าไปเพิ่นได้ขอ เลยแบกให้มัน
ก็คือว่าลูกสาวไม่ให้โทรไปให้ผ่านเจ๊โดยตรงเลยใช่ไหมครับ
ว่าเธอไปนะเธอหาเจเลยให้เจเล่าโลด
อื
อืม
ม
เลขก็จะมาปล่อยน้ำเจล่ะ
ครับผมให้เจ๊เป็นคนปล่อย
อืม
ใช่
ผมก็ตกใจนะว่าเจ๊จะเลิกปล่อย
เจ๊ บ่เลิกห่วยบอกจนว่าผุดจนว่ามีเฮียนมีซ่ามีรถผุดอ่ะใจมัน
ครับผม
มึงทุกข์มึงยากแล้วสิปล่อยให้มึงทุกข์ให้มึงมีเฮียนมีรถ
ให้ลูกสาวบ่
จ้ามีเงินมีทองบ่แม่นมูลมรดกเมยาที่
อืม
เงินเทวดาสิปล่อยบ่มาให้เอง
โอ้
อันเงินมูล
ไว้
ตั้งหากกันมูลที่ตั้งหากเป็นของเขาอยู่แล้วนั่น
จ้า คือก็แจ้ง FC ว่าบ่ให้ไปรบกวนลูกสาว
จ้า
กับลูกเขยเนาะ
จ้าอย่าไปกวนเขาเถอะ
บ่ต้องโทรไปเนาะ
เขาบ่เลยรับยังดอกเขานอนเปียกๆอยู่พุ่นเขาเป็นบาย
โอ้ เขาบ่รับเลย คืออันเขาก็มีกิจการของเขาคือเขาจะบ่ยุ่งนำสายโทรศัพท์
อืม
ก็ว่าอยู่ FC โทรขึ้นมาว่าอันโทร
เขา
บ่รับว่าซั่น
รับ เขาบ่รับ
อ๋อเขาไม่รับ
เขาปิดเคียงเขาบ่รับเลยเขาเห็นเบอร์เขาบ่รับ
โอ้เขาย่าน
เขาย่านเขาย่านเขาที่บ่เคย
อ้าวชัดเจน
100 200
เขาถือผู้ละหมื่นสองหมื่น
ซุมื้อสันได้ทั้งหา00กับ00เขาให้หลายโพด มาเอาเลข49เขาบ่มักไปเขาเลยหยอด100คูณ100
อืม
เขาเลยได้เขาเลยมาให้
บัดนี้อัน
เขาขี่รถมาหา
50นี่สินำบ่จ้างวดนี้
50ติ
อืม
อยากนำก็นำตัวเนาะ
เนาะ50เนาะ
เจ็บฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันบ้านได้เย็บแยงบ้างสินะสองอันไม่ได้
ได้เย็บบ่า
บาดแนวใส่เสียห้องเสียสองอัน
อ๋อเจ๊ได้เป็นข้าราชการหรือเปล่า
ใช่คือเสียราชการเย็บเสียก็เย็บได้อยู่
ครับ
พอเฒ่าเฮามาบอก
ครับ
พอเฒ่าเฮาสิว่าปีเป็น8พอเฒ่ามาบอกเฮาว่า88
88
งวดนี้เฮาฝัน
88
อันเห็นพ่อเฒ่าพ่อตานี่88นี่
เพิ่นเสียแล้วบ่
เพิ่นเสียตลอดแล้ว
88 80บ่
บัดนี้ก็เลยไปจกสลากมาว่าก็ได้483
อืมมาได้เลข8แต่บัดนี้
อืม พ่อเฒ่ามาฝันอีกเลยปรับ88
88เลยครับ
เขาสิเอาเลขข้างล่างกับ88มันเบิ่นอีกคือเก่า
ครับ
ล่ะแต่เลขลูกสาวพันมาเลขฝันเขาดินี่
อันนี้ของเจวอ
ใช่โอเคพ่อฝันต่อหวดล่ะ
เอาเลขเจ้พ่อฝัน
เสี่ยงเซียมซีแล้วก็เลยไปจก ไปถ้าโลกศพแล้วก็เลยไปเสี่ยงเซียมซีไปตักบาตรไปเอาอาหารให้ปลาก็มาเสี่ยงลอตเตอรี่เบอร์อยู่หั่นก็ได้ว่าได้483
อืม
พอเฒ่าเลยมาบอก88ขึ้นพอเฒ่า
ครับ
พ่อเฒ่าตายแล้ว
ฝันล่าสุดเลยใช่ไหมเจ๊
ใช่อันถ้าฝันเห็นพ่อเฒ่าได้ถือทุกงวดงวด88เขาซื้อปี88บ้านเลขที่เราก็88
คือถ้าเกิดเจ๊วอฝันถึงพ่อเฒ่าเนี่ย ส่วนมากจะถูก88
เออไม่ต้อง8ใช่ไหม เฮาซื้อปีซื้อเป็นแปดโลด
ครับ
ลัทธิเฮา
อืม
ถืกทุกงวด
ผัดไปดึงลอตเตอรี่ได้ ตัวใดก็
8 483
ไปดึงลอตเตอรี่ 483
ก็ได้เลข 8 อีก
จ้า นั่นละ เอามาให้ลงไปเนี่ย
อ้าว 88
88 เลขพ่อเฒ่าบอก
เลขพ่อเฒ่า
พ่อเฒ่า
ขึ้นลงบ่
พ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเขาตายแล้ว
ครับ
ยามใดเฮาถืกแล้วเลขแล้วพ่อเฒ่าล่ะ ให้เงาอะไรเลย 88 88 เลย
ฝันเห็นยามใดออก 88 โลด
บ่มี 44 นี่เป็น 88
โอ้ FC บอกไม่ได้ยินเสียงครับ
จ้า งวดมันออก 44 งวดมันสิออก 88
โอ้
เลขล่าง
ครับ
มันสิเบิ้ลอีก
จะเบิ้ลอีกเหรอครับเจ๊
ราชการนี่เบิ้ลดีดีตัว แล้วควันบ่เบิ้ล
88 นะครับ
สิออก 88
มันเคยออกเหรอครับเจ๊
งวดที่พันออก มันออกแต่ 44 55 66
อืม
88 พันออก
ครับ
เอ้า บัดนี้อัน 483 นี่ผู้ใดจับลอตเตอรี่
เจ๊จับเอง เจ๊ไปจับในกองสลากของจับขึ้นมาสิ ลูกหนึ่ง ลูกที่สอง ลูกที่สาม ได้มาเบิ่งสิกันสิ มันเลยได้ 488
ไอ้ลูกกลม กลมๆ บ่
กลมๆ หากันโทษเอาให้